มาเล่นบอลเล่นบอล มาเล่นบอล เล่นบอล เล่นบอลเร็ว เอาเอาเล่นบอล โอ้เล่นบอลเล่นบอลเล่นบอล โอ้เล่นบอลกับยาย เอาเอาขาบหนียายละ โอ้ผิดกฎกติกาแล้ว เขาไม่ให้คาบครับเล่นบอลเขาให้คาบนี่ เขาให้เตะครับ เอานั่น อ้าว มามาเตะมาเลย เขาไม่ให้คาบครับเขาให้เตะ มาเร็วๆเขาไม่ให้คาบ เขาให้เตะตุ๊ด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  เขาให้เตะครับ เขาให้เตะครับ เอ๋อเขาไม่ให้คาบ กติกาเขาไม่ให้คาบครับเล่นฟุตบอลน่ะ หืม เขาให้เตะ ว้าย เขาให้เตะเห็นไหม เขาให้เตะแบบยายเนี่ย มาเตะมาให้ยายเลยเร็วๆครับ เตะมาให้ยาย เอา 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 กติกาเมืองไหนเนี่ยคาบบอลเนี่ยฮะ กติกาเมืองไหนลูกหืม กติกาเมืองไหนคาบบอล หืม กติกา กติกาเมืองไหนคาบไปแล้ว คาบบอลหนีไปแล้วกติกาเมืองไหนครับ อืมอืม อืม กติกาเมืองไหนเนี่ยหืมเล่นฟุตบอลคาบได้เนี่ย ฮะ เอาเอาคุณยายจะแย่งแล้ว เอาตึ๊บเอา คาบเหนียวเลย คาบเหนียวแน่นเลย อืม โอ้ หลบบอล หลบคู่ต่อสู้ก็เป็นเดี๋ยวอึ๊บโอ้คาบแน่นเกินไป ว้ายแดดก็ร้อน เอาเลย หืม เอาเลยด้วยวิธีไหนก็เอาเลย ฮะ เอาเลยครับ หืม ฟุตบอลแตกหมดละ อืมอืม ไปเลย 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 ชอบมากเลยเนี่ยฟุตบอลมะพร้าวเนี่ย หืม เราไม่ใช่คนรวยเราไม่ใช่เศรษฐี เราก็เล่นฟุตบอลแบบนี้แหละ ลูกเอ้ย ไหน คุณยายจะเตะเป็นเพื่อน ไหนล่ะ เขาไม่ให้คาบครับ เล่นบอลเขาไม่ให้คาบ เอ้า เข้าไปแล้ว มาเอาลูกนี้ มาเอาลูกบอลลูกนี้เร็ว มา มาเอาลูกนี้ ตืด มันโตมากหรือเปล่า หืม บอลลูกนี้มันโตมากใช่ไหม มันหนักมากใช่ไหม อ่ะ ลองอีกทีสิ หรือเหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้วครับ ผมลิ้นห้อยแล้วครับ ผมลิ้นห้อยแล้ว ยายก็ ผมลิ้นห้อยแล้วครับ ไม่ไหวแล้วลิ้นผมแดงแล้ว ผมลิ้นห้อยแล้ว ผมเล่นต่อไม่ได้แล้ว เพราะผมเป็นโรคหัวใจ คุณยายอย่าพาผมเล่นหนัก น่าสงสารนะคะ เอาละเหนื่อยมากเลย น้องพิทบู เขาเอามาทิ้งครั้งแรกเขาก็เป็นทั้งโรคตับโรคหัวใจ แล้วก็โรคไตด้วย ทุกวันนี้ไปหาหมอประจำค่ะ เดือนละไม่ต่ำกว่าหนึ่งครั้งเป็นอย่างน้อย น่าสงสารมากเลยค่ะ พยายามจะให้เขาออกกำลัง เหนื่อยค่ะ แค่เดินไปไม่กี่วานี่ก็เหนื่อยแล้ว อันนี้เล่นเตะ วิ่งไล่ ลูกฟุตบอลมะพร้าวกับคุณยายนี่เป็นเวลา สามนาทีเต็มๆเลยเนี่ย ถือว่า เก่งมากที่สุดเลยค่ะ แล้วดูนะคะ นางก็จะเหนื่อยมากแล้วก็จะ นอน นอนนิ่งเลยไหมลูกฮะเหมือนทุกครั้งไหม เราจะต้อง เล่นบ่อยๆนะครับ ไปไปเล่นน้ำดีกว่า ไปไปเล่นน้ำ ไปเล่นน้ำหนูโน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 แม่ป๊อปปี้เอาน้ำไปให้ มานี่มา มาดูน้ำที่นี่ มา เหนื่อยก็มาเล่นน้ำลูก มา มานี่ มานี่มา มา นี่นี่น้ำ มาเร็ว มา มาเล่นน้ำลูก มาเร็วๆ มานี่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  มาเล่นน้ำเนี่ย อุ้ยอุ้ย นี่หนูอยู่ในน้ำด้วย อืมอืมไหนมีหนูเล่นน้ำด้วยลูก มาเล่นน้ำ หนูเหนื่อยหนูต้อง เห็นไหมคะ ดอกไม้ร่วง มาเต็มเลย มาเข้าไปเลยลูก เข้าไปเลย เหนื่อยก็เข้าไปเล่นเลยครับ อ่ะเข้าไปเลย เหนื่อยมากเลยค่ะ ปกตินี้ไม่ค่อยจะชอบเดิน ชอบออกกำลัง ถ้าสมมติว่าออกกำลังหนักๆเหมือนวันนี้นี่สองสามนาทีนี่จะได้เรื่องเลยนะคะ ไปแล้วค่ะ